เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO ที่ใช้หลักการทำงานแบบ วี ไอ ของแบรนด์ Eaton สามารถจ่ายไฟเข้าที่ขั้วด้านล่าง และจ่ายไฟออกไปหาโหลดที่ขั้วด้านบนได้หรือไม่ วิดีโอนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ ปกติในการต่อสายใช้งานเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ เพื่อนๆจะต้องต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาครับ โดยที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้า และขั้วในหมายเลขสองนะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ โดยขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับจะอยู่ขั้วทางด้านบนซ้ายครับ และขั้วในหมายเลขสองนะครับอยู่ที่ขั้วด้านล่างซ้ายครับ ส่วนขั้ว N นะครับจะเป็นขั้วสำหรับสาย neutral ครับ โดยขั้ว N บนขวาสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟเข้า และขั้ว N ด้านล่างขวานะครับสำหรับสาย neutral ทางด้านไฟออกเบรกเกอร์ครับ เรามาเริ่มทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ที่ต่อสายตามขั้วที่ผู้ผลิตกำหนด โดยวิธีการจ่ายไฟกันครับ โดยต่อสายลายด้านไฟเข้าที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งนะครับ และต่อสายลายทางด้านไฟออกจากขั้วในหมายเลขสองไปโหลดครับ ส่วนสาย neutral ด้านไฟเข้านะครับ จะต่อเข้าที่ขั้ว N ด้านบน และต่อสาย neutral ไปหาโหลดจากขั้ว N ด้านล่างของเบรกเกอร์ครับ เมื่อ on เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ทำงานปกตินะครับ และที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนั้นก็จะมีไฟครับ กดปุ่ม test การทำงานของเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ RCBO ตัดวงจรปกติครับ ต่อไปเรามาทดสอบฟังก์ชันการจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว กับเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO ที่ต่อสายตามขั้วที่ผู้ผลิตกำหนด โดยเครื่อง SOCKET TESTER นะครับ เมื่อกดปุ่ม Test RCD ที่ SOCKET TESTER ค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ เบรกเกอร์ RCBO ตัดวงจรปกติครับ ทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ที่ต่อสายสลับด้านไฟเข้าด้านไฟออก โดยวิธีการจ่ายไฟนะครับ โดยต่อสายลายทางด้านไฟเข้านะครับ เข้าที่ขั้วในหมายเลขสอง และต่อสายลายด้านไฟออกนะครับ จากขั้วในหมายเลขหนึ่งไปโหลดครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ด้านไฟเข้าต่อสายเข้าที่ขั้ว N ด้านล่าง และต่อสาย neutral ไปหาโหลดจากขั้ว N ด้านบนของเบรกเกอร์ครับ เมื่อ on เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ทำงานปกติครับ และขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสองก็จะมีไฟครับ เมื่อกดปุ่ม test การทำงานของเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรปกติครับ และสามารถ on เบรกเกอร์ใหม่อีกครั้งได้ปกติครับ ต่อไปทดสอบฟังก์ชันจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว กับเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ที่ต่อสายสลับด้านไฟเข้าด้านไฟออก ด้วยเครื่อง SOCKET TESTER ครับ เมื่อกดปุ่ม Test RCD ที่ Socket Tester ค้างไว้ สาม วินาที เบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรปกติครับ จากการทดสอบนี้แสดงให้เห็นว่าเบรกเกอร์ RCBO ของแบรนด์ Eaton นะครับ สามารถสลับสายด้านไฟเข้าด้านไฟออกได้ และยังสามารถตัดวงจรหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ โดยที่เบรกเกอร์ไม่พังเสียหายครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การต่อสายใช้งานเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ผมแนะนำให้เพื่อนๆต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดจะดีที่สุดครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเบรกเกอร์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับ ผมจะวางช่องทางสั่งสินค้าออนไลน์ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ